สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว Nikon Coolpix S แปดร้อย C นะครับผมตัวนี้เป็นกล้องถ่ายภาพครับที่มีระบบปฏิบัติการ Android มาเสริมนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีขายในบ้านเราแล้วนะครับผมช่วงเมื่อเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าที่เรามารีวิวช้ากันนิดนึงเพราะว่าเรารอให้มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนครับผมเพราะว่าตอนเฟิร์มแวร์ตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมที่ออกมาตอนแรกเนี่ยมีปัญหาครับคือเวลามีเวลาที่เราลงแอปของ Android ไปบนตัวเครื่องครับผมแล้วมีการแบ่งบางส่วนไปลงใน เอส ดี card เนี่ยเมื่อปิดเปิดเครื่องแล้วจะใช้งานไม่ได้ครับซึ่งทาง Nikon ก็ออกอัปเดตเฟิร์มแวร์มาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ล่าสุดเพิ่งเป็น หนึ่งจุดสอง เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมผมก็อัปเดตจนเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้ว ตอนนี้มันพร้อมที่จะให้เรารีวิวการใช้งานได้แบบเต็มๆแล้วนะครับผม สำหรับในกล่องนะครับก็จะมีพวกคู่มือก่อนแล้วแน่นอน นะครับ แล้วก็ มีตัวกล้องครับผมซื้อมาเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ นี่ นอกจากนั้นก็จะมีสาย ยู เอส บี ครับที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็เอาไว้เสียบลิงก์ข้อมูลกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ยังมี ตัว ปลั๊กอะแดปเตอร์ ส่วนนี้ก็เป็น อะแดปเตอร์ครับ นี่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับสำหรับ Nikon Coolpix S แปดร้อย C นะครับความละเอียดของภาพถ่ายก็อยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับผมแล้วก็ตัวเลนส์ก็เป็นเลนส์ wide นะครับสามารถซูมได้ สิบ เอ็กซ์ นะครับผมเป็น optical zoom ครับเพราะว่าเป็นเลนส์ซูมแบบนี้ครับไม่ใช่ digital zoom ครับ digital zoom มันเป็นการซูมแบบ crop ภาพนะครับ มี Wi-Fi นะครับผมแล้วก็ Power by Android นะครับ พร้อมกับรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี ส่วนที่ด้านล่างครับก็นี่ครับเป็นสกรูยึดกับขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นช่องใส่ เอส ดี card แล้วก็แบตเตอรี่สำหรับแบตเตอรี่นะครับมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบพอร์ต ยู เอส บี นะครับก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี สี่เหลี่ยมที่ส่วนมากใช้กับกล้องนะครับไม่ได้ไม่ใช่เป็น Micro ยู เอส บี ที่ว่าใช้กับพวกมือถือนะครับ แล้วก็เป็นสาย มินิ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้เอาไว้ต่อกับพวกทีวีหรือพวก display ได้ ส่วนด้านบนครับก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็มี ตัวซูมนะครับ zoom in zoom out แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์นะครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลด้านหลังตรงนี้ครับก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับเป็น โอ แอล อี ดี Display นะครับ Capacitive นะครับรองรับ Multi Touch แล้วก็ส่วนด้านขวาก็จะมีปุ่ม Back ปุ่ม Home ปุ่มเมนูครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดู นี่ครับ เมื่อกดปุ่ม Power ครั้งแรกนะครับผม สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือโหมดกล้องถ่ายภาพครับที่จะพร้อมใช้งานทันทีนะครับผมสามารถกดถ่ายได้ทันทีแบบนี้ นี่ครับ คือในตอนนี้เนี่ยที่เปิดกล้องขึ้นมาเนี่ย กล้องพร้อมแล้ว แต่ Android ยังไม่พร้อมนะครับ น่าใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบห้า วินาทีครับ Android ก็จะพร้อมให้กดปุ่ม Home ได้ แล้วเข้ามาที่ระบบปฏิบัติการ Android ครับ นี่ครับ ก็จะเป็น Android เหมือน Android ปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งอันนี้ครับก็เป็น Android เวอร์ชัน สองจุดสามจุดสาม ครับ Gingerbread นั่นเอง ซึ่งทาง Nikon ครับก็เลือกใช้เวอร์ชันนี้นะครับผมในการทำตัว Nikon Coolpix ตัวนี้ แล้วก็คาดว่าจะไม่มีการอัปเดตเวอร์ชันของ Android นะครับ แต่ว่าจะมีการอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์และความเสถียรในการใช้งานออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ส่วน setting ก็เหมือน Android ทุกอย่างครับ มี Wireless Network นะครับผมเนี่ยมี Airplane Mode Wi-Fi Bluetooth นะครับผม คือสามารถใช้งานของ Wi-Fi Bluetooth ได้นะครับผม แต่ว่าจะไม่มีเรื่องของ สามจี เพราะไม่มีช่องใส่ซิมนะครับนะครับ ก็จะมี Sound มี Display ครับ ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ Location Setting ครับ เปิด จี พี เอส ระบุตำแหน่งของภาพถ่ายได้นะมีแอปพลิเคชัน ลงแอปได้นะครับ มาดูที่หน่วยความจำกันนะครับ อ่า นี่ครับ เอส ดี card อยู่สี่กิกนะครับ Internal Storage นะครับ มีอยู่ประมาณ แปดร้อย เมกนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ลงแอปลงเกมไปบ้างแล้ว ตอนนี้เหลือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบหก เมกนะครับ ส่วนของสเปคเนี่ย จริงๆ ทาง Nikon เขาไม่ได้มีการพูดถึงหรือมีการแนะนำเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมลองไปใช้ล่าสุดเนี่ย ตัว AnTuTu มันเข้าไปเช็คได้นะครับว่าเป็น ซี พี ยู Single Core อ่า AnTuTu เนี่ยมันเข้ามาเช็คได้นะครับ Info System Info นะครับ นี่ก็Coolpix S แปดร้อย C นะครับ อาร์ วี เจ็ด นะครับ ซี พี ยู หนึ่งจุดหก กิกนะครับผม แล้วก็ส่วนของ จี พี ยู ครับ ตัวกราฟิก สาม มิติก็จะเป็น Power วี อาร์ เอช เอ็กซ์ ห้าสี่ศูนย์ นะครับ นะครับ ก็จะเป็น Plain Plain Android แบบนี้ครับ Gingerbread นะครับ ซึ่งจากหน้า Home Android นะครับผม แบบนี้ถ้าจะเข้ามาที่โหมดกล้องก็ให้มากดปุ่มกล้องตรงนี้ครับ ไม่สามารถใช้ปุ่มชัตเตอร์กดแล้วเข้าโหมดกล้องได้นะครับ คือเหมือนกับมีการล็อกไว้ เดี๋ยวลองดูทีครับ กดที่ Home นะครับ กดนะครับ กดปุ่มชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ปุ่มปุ่ม Camera Mode เท่านั้น เพื่อจะเข้ามาที่ Camera Mode ซึ่งในส่วนของการถ่ายภาพแล้วก็โหมดกล้องนะครับผม ถ้าใครเคยใช้กล้องพวก compact ของ Nikon เนี่ย ก็จะเห็นว่าเมนูมันเป็นเมนูของ Nikon เลยนะครับ เป็นเมนูกล้องเพียวๆเลยครับ ปรับค่า อี วี นะครับ Macro Mode เปิดปิด ตั้งเวลาถ่ายภาพนะครับผม เปิดปิดแฟลชแบบนี้ครับ แล้วก็ส่วนกล้องถ่ายภาพครับก็สามารถจะเลือกเปลี่ยนโหมดได้ เช่น Easy Auto Mode นะครับ Scene Mode Special Effect Smart Portrait แล้วก็ Movie ครับ เดี๋ยวลองดู Special Effect ก็จะมีพวก Soft Sepia High Contrast นะครับผม High Key Low Key แบบนี้ หรือ Smart Portrait นะครับ ก็จะเป็นการโหมดถ่ายภาพแล้วก็กับเน้นถ่ายภาพหน้าคนนี่แหละนะครับผม ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพนะครับก็สามารถจะตั้งค่าได้นะครับว่าจะถ่ายแบบโดยชัตเตอร์ข้างบนตรงนี้นะครับโฟกัสนี่โฟกัสไม่ติดนะครับอ่ามันไกลไปเดี๋ยวนิดนึง ปึ๊บนี่ครับโฟกัสแล้วก็ถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบ touch to capture ก็ได้ครับ แตะนะครับ แล้วก็ถ่ายเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะไม่สนใจครับว่าโฟกัสติดไม่ติดด้วยนะครับ คือ ขอให้แตะแล้วกัน แตะจะลองโฟกัสให้แล้วเป็นถ่ายเลย คือถ้าโฟกัสติดก็ชัด ถ้าโฟกัสไม่ติดก็ไม่ชัด แต่แต่ถ่ายนะครับถ่าย และในโหมดกล้องถ่ายภาพนะครับ เมื่อเรากดปุ่มเมนูครับ จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เช่น image mode นะครับผมคือความละเอียดภาพนั่นเองก็จะมี สิบหก ล้านแบบแบบติดดาวคือ super fine นะครับ คือภาพให้ความละเอียดสูง ไฟก็จะใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยครับ ก็มี สิบหก ล้านธรรมดา มี แปด ล้าน สี่ ล้าน สอง ล้านนะครับผม ซึ่งภาพพวกนี้เป็นภาพความละเอียดที่แบบ ภาพสเกลสี่ต่อสามนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สเกลแบบ สิบหกต่อเก้า เต็มจอเนี่ยก็จะมี ตรงนี้ครับ สิบหกต่อเก้า แบบ สิบสอง ล้าน แล้วก็ สิบหกต่อเก้า แบบ สอง ล้าน คือ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ นี่ครับเลื่อนได้สลับได้ครับ ส่วน Touch Shooting ครับก็เลือกได้ว่า Touch Shutter ครับคือแตะแล้วก็ถ่ายเลย หรือว่า Subject Tracking เช่น แตะเพื่อจับล็อกโฟกัสเป้าหมายนั้นๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเคลื่อนไปที่ไหนก็ยังโฟกัสล็อกตรงนั้นอยู่นะครับ แล้วก็ Touch เอ เอฟ เอ อี ก็คือเมื่อมีการแตะจะมีการปรับค่า exposure อัตโนมัติ ถ้าเกิดแตะที่มืดภาพก็จะสว่างขึ้นมา ถ้าแตะที่สว่างภาพก็จะมืดลงไปนะครับ มี ไอ เอส โอ นะครับ ตั้งค่าได้ มี Fix มี Auto มี Continuous Shot นะครับ มีถ่าย Single Continuous แบบ High และ Continuous แบบ Low นะครับ White Balance ครับ เลือกปรับได้ครับ Auto Preset Incandescent นะครับ Fluorescent ได้หมดนะครับ ผมเลือกปรับได้ แล้วก็โหมด Setup ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของตัวระบบกล้องของ Nikon นะครับมีการตั้งค่ามอนิเตอร์ นะครับ มี preview ภาพถ่ายหรือเปล่า มีวันที่นะครับ จะเป็นไว้ในตัวภาพหรือไม่ vibration reduction ครับ ระบบกันสั่น เปิดปิด หรือว่าเปิดแบบ hybrid Auto Focus Assistant Digital Zoom จะเปิดไหม Shutter Sound นะครับ Shutdown Timer นะครับ Shutdown Timer นี่คือ เอ่อส่วนที่ว่า จากที่บอกตอนแรกนะครับ เวลาเปิดกล้องตัว เอ่อ เอส แปดร้อย ซี ขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกที่มันทำงานได้คือโหมดกล้องครับทำงานได้ก่อนนะครับผม ซึ่ง เสร็จแล้ว Android ค่อยทำงานทีหลังนะครับผม ซึ่งจากตรงนั้นนะครับ Shutdown Timer ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะดูว่าเมื่อเราไม่ใช้เครื่องเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตัวเครื่องมันจะปิด ระบบ Android ลงไปเลย อืม นะครับ คือถ้าเกิดภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราปิดแบบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ตัวเครื่องจะยังไม่ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่ามีไฟเหลืองๆกระพริบอยู่เรื่อยๆนะครับ นั่นคืออยู่ใน Standby Mode นี่ครับ เมื่อเปิดใช้งานปุ๊บนะครับ เลนส์พุ่งออกมาแล้วก็ ใช้งานได้ แล้วก็เข้า Android ได้ทันทีด้วยครับ เพราะ Android ยังไม่ได้ปิดลงไปนะครับผม ไอ้หน้าตะกี้นี้เนี่ย ที่บอกว่า หนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือ ระยะเวลาที่โหมด Android จะทำการปิดตัวนะครับ หน้านี้ครับ คือตัวที่บอกว่า จะปิดตัว Android ไปเมื่อไหร่นะครับ shutdown timer ครับ ตั้งได้ ถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ถ้าเราปิดเครื่องไว้ใน Standby Mode หนึ่งชั่วโมง Android ก็จะดับด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็มีเพื่อประหยัดพลังงานครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้า Android ทำงานอยู่เรื่อยๆเนี่ยแบตก็อาจจะหมดเร็วได้นะครับ ผมก็ตั้งไว้ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละโอเค นี่คือคร่าวๆในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะครับ ต่อไปมาดูโหมดวิดีโอบ้างครับ ชึบ ก็ไปที่ แตะไปเปลี่ยนไปที่โหมด Movie ก่อนนะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ สำหรับการถ่ายวิดีโอครับ มีลูกเล่นตรงนี้ครับ ชอบมากๆเลยก็คือความละเอียดของการถ่ายวิดีโอนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นะครับ ติดดาวนี่คือความละเอียดสูง แล้วก็ น่าจะเป็น bitrate สูงด้วยทำให้ภาพจะออกมาดีกว่าปกตินะครับผมก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบปกติมี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม นอกจากนั้นครับจะมีการถ่ายแบบ High Speed นะครับ อย่างเช่น สองร้อยสี่สิบ เฟรม per second นะครับผม คือมาถ่ายความเร็ว สองร้อยสี่สิบ เฟรมครับ แต่เอามาเล่นสามารถจะเอามาเล่นแบบ สามสิบ เฟรมได้ ก็จะได้ภาพ slow motion ที่แบบว่าโอ้โหสวยๆสวยๆครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปรีวิวครับผมมีคลิปที่ไปถ่ายมาครับ เป็นถ่ายแบบ slow motion นะครับ ถ่ายแบบ high speed นี่แหละ แต่เล่นแบบ สามสิบ เฟรมครับก็ได้ภาพ slow motion ที่ออกมาสวยทีเดียว ในส่วนของการถ่าย high speed นะครับ ก็อาจจะลงมาที่ความละเอียดครับ ลงมาที่ คิว วี จี เอ หรือ วี จี เอ นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกถ่ายแบบไหนนะครับผม เพราะว่าการที่ต้องเก็บภาพต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย ตัวเครื่องอาจจะรับไม่ไหวครับทำให้ต้องลดความละเอียดภาพลงมาครับ เพื่อสามารถทำงานได้แล้วก็ประมวลผลได้ทันนะครับทำให้ภาพพวกแบบ slow motion อะไรแบบนี้ ก็อาจจะ มีขนาดเล็กลงนิดหน่อย มันก็จะมี ระบบ Touch Shooting ครับ คือแตะโฟกัสแล้วก็เริ่มถ่ายวิดีโอเลย มี เอ เอฟ นะครับ Auto Focus นะครับผม แล้วก็ Wind Noise นะครับผม คือตัดพวกเสียงลม เวลาเสียงมันเข้าไมโครโฟนเงี้ยก็ตัดเสียงลมออกไปได้นะครับ ถ้าส่วน Setup นี่ก็เป็น setup ของกล้องธรรมดาเหมือนตะกี้ในโหมดกล้องถ่ายภาพ และนี่ครับคือส่วนของกล้องนะครับทั้งหมดของตัว Nikon นะครับจะเห็นว่าการใช้งานกล้องถ่ายภาพเนี่ยค่อนข้างจะเป็น คือเป็นกล้องเลยครับ คือตอนนี้ผมถ้าให้ผมพูดตอนนี้คือ มันคือกล้อง compact ของ Nikon ตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็เอาตัว โอ เอส Android เนี่ยมาเป็นส่วนขยายหรือส่วนเสริมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มาเป็นองค์ประกอบหลักในการใช้งานของกล้องถ่ายภาพนั่นเอง คราวนี้ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ Android อีกทีนึงนะครับผมในส่วนของการใช้งาน Android นะครับบน Nikon นะครับ ก็ปกติครับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็สามารถใช้ Android ได้ จะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ แบบนี้ คือตอนนี้ ที่บ้านผมเน็ตเจ๊งครับ ตอนนี้ก็มีแค่ Wi-Fi Hotspot นะครับผมก็กระจายสัญญาณมาจาก สามจี นะครับผม นี่ครับเข้าหน้าเว็บ DroidSans นะครับ ครับรอนิดนึงครับ สามจี บ้านเรานะครับ ก็คำนวณไปเท่านี้นะครับ แล้วก็เปิดเว็บได้นะครับ โอเค ตอนนี้หน้าเว็บ เสร็จแล้วก็นี่ครับ ชื่อเล่นเว็บได้ประมาณนึงครับ ซูมเข้าออกฟึบ นี่นะครับ ลงถึงการเข้า Play Store ครับ เพื่อดาวน์โหลดแอป โอเคครับ Multitouch Tester ครับฟึบ นี่ครับ ลงแอปเรียบร้อย อ่ะ เริ่มจาก Multitouch ก่อนเลยแล้วกัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองจุด สองจุดครับ ไม่เกินนี้ครับ แล้วก็เป็น สองจุดที่ชึบชึบชึบ ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้มีการเด้งสลับจุดกันนะครับ ในระหว่างใช้งาน ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ เป็น สองจุดที่ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไป ลองอะไรดี ชึบ อ่ะ งั้นลองไป AnTuTu เลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่า ประสิทธิภาพเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ AnTuTu Benchmark ชึบ มาแล้วครับ แน่นอนครับคะแนนอาจจะไม่หรูหรามากครับ เพราะว่า นะมันเป็นกล้องนะ มันเน้นไปที่กล้องถ่ายภาพมากกว่าของ Android นะครับ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ เห็นคะแนนไปแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าเออคะแนนมันน้อยจังเลย ซึ่งครับจากการใช้งานทั่วไปเนี่ยแอปอย่างพวก Instagram MonoMe จะเล่น Facebook Twitter ไม่มีปัญหาครับเล่นได้สบายๆนะครับ เพราะว่าแอปพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรเครื่องมากมายนักอยู่แล้ว คราวนี้ครับเดี๋ยวมาลองเล่นเกมดูครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่า ผมมีเกม เอ โอ ดี ดี ครับ เกมนี้เล่นแล้วแอบติดนิดนึง นะครับ Army of Darkness Defense ครับ อันนี้บน iPhone iOS มานานแล้ว แต่เพิ่งมาลง Android ได้เร็วๆนี้เองเกมฟรีด้วยนะครับ แนะนำให้ลองโหลดมาเล่นกัน เล่นเกมอยู่นะครับ จะปรับเสียงนี่ลำบากครับ เพราะว่า มันไม่มีปุ่มปรับเสียงครับ ต้องปรับเสียงในส่วนของ โอ เอส ก่อนครับ เพราะแล้วเข้าเข้ามานะครับ อ่ะ เล่นเกมก่อนดีกว่า ลองดูครับ จะปรับเสียงให้สูงสุดได้หรือเปล่าครับแป๊บนึงนะครับ ลองกดกลับไปที่ Home ชึบ อ่ะ ทางทุกสิ่งอย่างแล้ว ไป Setting ไปที่ Sound Volume ชึบ Media ดังสุดฟ้า โอเค อ่ะ ดังสุด ดังสุด โอเค กลับไปที่ ไอ โอ ดี ดี อ่าโอเคเสียงดังขึ้นนิดหน่อย ลำโพงมันอยู่ตรงนี้ครับด้านล่างตรงนี้นะครับ
I'll stand by you.
นี่ครับถือว่าเล่นเกมก็โอเคนะครับเกมนี้ก็ เล่นใช้ได้ทีเดียว ไม่ได้มีการกระตุกให้เห็นนะครับระหว่างเล่นนะครับ มาถึงบทสรุปของ Nikon Coolpix S แปดร้อย C กันนะครับผม ซึ่งสำหรับเจ้า S แปดร้อย C นี่ผมก็มองว่ามันคือกล้อง compact ตัวหนึ่งครับ ที่มี โอ เอส Android เข้ามาเสริมครับ คือไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนหรือมา take over หมดทั้งตัวนะครับผม คือเข้ามาเสริมเฉยๆคือการทำงานของกล้องเนี่ยก็ยังเป็นของ Nikon อยู่ใช้เลนส์ Nikon การใช้งานโหมดกล้องก็เป็นโหมดของ Nikon ซึ่งในส่วนของกล้องครับก็ยังเป็นของ Nikon อยู่พูดง่ายๆว่าเป็น Nikon ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือทางการ setting การตั้งค่าต่างๆ ยู ไอ กล้องครับผม เพียงแต่ว่ามี โอ เอส Android เข้ามาเพิ่มเติมเท่านั้นเอง ในส่วนของภาพถ่ายนะครับผมก็ตัวอย่างวิดีโอครับ แนะนำให้เพื่อนๆครับไปดูได้ที่เว็บ droidsans ดอท คอม นะครับ ซึ่งตรงนั้นในกระทู้รีวิวเขาจะมีเรื่องของภาพถ่ายนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่ามันถ่ายออกมาได้โอเคทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นกล้อง compact อะเออ คือเรื่องของ Night Mode หรืออะไรเงี้ย ก็โอเคทีเดียวครับ เซ็นเซอร์รับแสงก็โอเคครับ คือเก็บภาพตอนกลางคืนได้แบบสว่างขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ครับก็เหมาะกับคนที่แบบว่า เฮ้ย อยากจะมีกล้องถ่ายแล้วอัพ ถ่ายแล้วแชร์ได้เลย อาจจะเป็น Instagram Facebook และสำหรับวันนี้ครับ ทีมงาน DroidSans ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ